มีคำถามจากทางบ้านนะคะ ถามมาว่า Rejuran กับ Revive เนี่ยควรจะเลือกฉีดอะไรดีเนาะมันต่างกันอย่างไรนะคะ หมอมีคลิปที่อธิบายเรื่อง Revive ไปแล้วนะว่า Revive คือการเติมเข้าไปในหนังแท้นะคะ ซึ่งในหนังแท้จะมีคอลลาเจนที่มากและทำหน้าที่อุ้มน้ำกักเก็บน้ำนะทีนี้หนังแท้เนี่ยเป็นส่วนของร่างกายที่ไม่มีการผลัดออก นึกออกไหมนะคนเราเนี่ยหนังเนี่ย ที่ถูถูถูแล้วถลอกมาได้เนี่ยคือหนังกำพร้า ที่หลุดออกมาเป็นขี้ไคลได้นะคะ เพราะนั้นหนังของเราแบ่งออกเป็นหนังกำพร้าแล้วก็หนังแท้ หนังแท้เนี่ยเป็นอะไรที่ อยู่อย่างนั้นแหละ อยู่เพื่อเก็บความชุ่มชื้น อยู่เพื่อซ่อมแซมผิว อยู่เพื่อเป็นปราการป้องกันโรคอะไรอย่างเงี้ย หนังแท้ก็จะอยู่คงอยู่อย่างนั้น เพราะนั้นเวลาที่เรามีอายุมากขึ้น หนังแท้เสื่อมสภาพ หนังแท้จะบางลง คอลลาเจนน้อยลง ก็จะแบบเหี่ยวเฉาอมน้ำได้ไม่ดี ซ่อมแซมผิวได้ไม่ดี เป็นรอยแล้วก็หายากนะคะ อันนี้คือความชราของหนังแท้ เพราะนั้นการฉีด Revive จะเป็นการทำให้หนังแท้มีสิ่งแวดล้อม ที่เหมาะสมแก่การซ่อมแซมตัวเอง แก่การกักเก็บความชื้นนะคะ ทีนี้แล้ว Rejuran ล่ะ Rejuran เนี่ย ส่วนประกอบของมันเนี่ยเป็นโปรตีนที่เป็น เขาเรียกว่าเป็น DNA เนาะเป็นสารที่เป็น DNA ที่หักเป็นท่อนๆ DNA นี่คือโปรตีนเป็นกรดอะมิโนอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ สิ่งที่ต้องการกรดอะมิโนในการซ่อมแซมตัวเองคือ ชั้นรอยต่อระหว่างหนังกำพร้ากับหนังแท้ มันจะมีอยู่ชั้นหนึ่งนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นชั้นหลังคาบ้านอ่ะ ชั้นนั้นแหละหรือที่เรียกว่าชั้น basement membrane basement ก็คือเป็นฐานเนาะ กั้นระหว่างหนังแท้แล้วก็มีชั้นนี้แล้วก็เป็นหนังกำพร้า ส่วนที่อยู่เหนือ ชั้น basement membrane ขึ้นไปเนี่ยก็จะ ร่อนออกได้จะค่อยๆเจริญเติบโต จากฐานมันขึ้นไปแล้วก็ทุกๆเดือนมันก็จะผลัดออกผลัดชั้นบนออกชั้นล่างงอกใหม่ผลัดชั้นบนออกชั้นล่างงอกใหม่นะคะชั้นหนังกำพร้าจะมีความหนาประมาณ5ชั้น ชั้นบนสุดก็คือชั้นที่จะพร้อมที่จะร่อนออกไปเป็นขี้ไคลนะชั้นรองลงมาก็จะแบบมีความแก่ลดหลั่นกันไปโดยที่ชั้นล่างสุดที่ติดกันกับชั้น basement membrane เนี่ยก็จะเป็นชั้นที่อ่อนเยาว์สุดคือเป็นหนังกำพร้าที่เกิดใหม่นะคะเพราะฉะนั้น Rejuran มันมาบำรุงในส่วนนี้แหละ มันมาบำรุงในส่วน เหมือนมันส่งวัตถุดิบนะส่งสารพันธุกรรมส่ง DNA ส่งโปรตีนเพื่อการสร้างหนังกำพร้าชั้นเด็ก ใหม่ เพราะฉะนั้นเวลาฉีด Rejuran ต้องฉีดตื้นๆ เพราะว่าเราโฟกัสที่หนังกำพร้า เวลาฉีด Rejuran ตุ่มก็จะเป็นตุ่มนูนๆใหญ่ๆ คือเห็นชัด เพราะว่าเราต้องการจะส่งเสบียงอาหารไปให้หนังกำพร้านะ แต่ถ้าเป็น Revive หนังกำพร้าฉันไม่ยุ่ง เพราะมันไม่เกี่ยวกับฉัน Revive ก็เลยฉีดลึกกว่า ฉีดเข้าไปในหนังแท้ เพื่อบำรุงหนังแท้ เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้คนละเรื่องเลย ฉีด Rejuran ลึก ไม่ได้มีประโยชน์ในการสร้างคอลลาเจน ฉีด Revive ตื้น ไม่ได้มีโปรตีนอะไรที่ไปสนับสนุนในการสร้างหนังกำพร้าเด็กชั้นใหม่ นะคะ เพราะฉะนั้นมันมีประโยชน์ของมันแตกต่างกัน ทีนี้ เราก็เลยต้องพอเราทราบอย่างนี้แล้วเรามาดูพิจารณาตัวเองว่า แล้วอย่างเราอ่ะหนังเราเป็นยังไง หนังแท้เราดีไหม ถ้าเกิดอายุ 20-30 เป็นต้นไปคอลลาเจนหาย ถ้าเรารู้สึกว่าหน้าเราเริ่มมีริ้วเล็กๆเนาะดูแบบมีรอยยับรอยย่นอะไรก็ไม่ค่อยหายรอยดำก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ผิวแห้งอะไรเงี้ยอยู่บ่อยๆ กินน้ำเยอะทาครีมก็ไม่เข้าผิวแต่งหน้าก็ไม่เข้าอะไรเงี้ยอันนั้นมันบ่งบอกว่าหนังแท้เรามีปัญหา การอุ้มความชื้นเรามีปัญหา การซ่อมแซมตัวเองเรามีปัญหา นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า เราโอเคนะ ผิวเราชุ่มชื้นดี ทาครีมอะไรก็โอเค แต่ว่าเรารู้สึกว่า อยากให้ผิวมัน bright bright ผ่องๆ อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มการผลัดผิว เอาเซลล์เก่าๆออก เร่งการเจริญเติบโตของชั้นหนังกำพร้าชั้นใหม่ เราอยากได้แบบเฟรชชี่เด็กใหม่เด็กเก่าไล่ออกไปได้แล้วอย่างเงี้ย อันนั้นเนี่ยก็คือ เราต้องใช้ Rejuran เพราะฉะนั้น Rejuran เหมาะกับคนที่อะไรหนังแท้ดีอยู่แล้วนะแต่หนังกำพร้ามันไม่ค่อยผลัดสักทีหน้าหมองๆอยากจะใสๆอยากจะวาวอะไรอย่างเงี้ย แต่ผิวหนังฉันดีนะ แต่ฉันอยากจะแบบให้มันออกไป แล้วให้หน้าขาวผ่องใสอะไรเงี้ยไม่ได้มีปัญหาผิวมาก เหมาะกับ Rejuran นะคะงั้นเราต้องดูตัวเองอะนะถ้าเราเป็นฝ้าอย่างเงี้ย ต้อง Revive เนาะถ้าเราคือสรุปส่วนใหญ่มักจะเป็น Revive นะเพราะว่ามักจะมีปัญหาที่หนังแท้มากกว่านะคะ ส่วนเด็กๆ วัยรุ่น 20 ไม่เกิน 25 อะไรเงี้ย Rejuran เลย โอ้ผิวฉ่ำวาว สวยตั้งแต่พรุ่งนี้เลยนะคะ เพราะว่าผิวเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพราะฉะนั้นขอให้เลือกให้ดี เพราะถ้าผิวที่ ต้องการ Revive แต่ไปฉีด Rejuran อาจจะมีผลเสียต่อผิวได้ เพราะอะไร เพราะว่าข้างล่างก็ไม่พร้อมจะ support ให้หนังกำพร้ามัน ฟูอะไรอย่างเงี้ยเผลอๆฉีดไปแล้วอาจจะอักเสบก็ได้เนาะอักเสบเพราะว่าร่างกายมันแบบแทนที่จะเอาโปรตีนนั้นไปใช้งานได้มันไม่ไหวก็กลายเป็นขยะในผิวได้นะคะนั้นคิดดูให้ดีหรือถ้าคิดไม่ออกถามหมอได้เดี๋ยวหมอจะได้ช่วยแนะนำให้ได้ถูกนะคะ